ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการคนอวดผีนะครับวันนี้เรามาติดตาม เรื่องจริงผ่านจอนะครับ
มึงจะถ่ายรูปติดบัตรเลย
เชิญตามเข้ามาครับ คือผีตัวนี้ร้ายกาจมากนะครับ
แม่ที่ชอบ เราได้พบ ชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่ได้ หมดสติณที่นี้
เขาเรียกว่า สรวลระยะสุดท้ายนะฮะ
ไม่ไหวแล้วครับ ชัวร์
คุณเข้าหมดสติที่นี่นะครับแต่ว่า
นี่คืออาการของคนที่โดนผีหลอกมานะครับ
ใช่ดูข้างครับมีอะไรผ่านไป อะไรวิ่งผ่านไหมครับ
เฮ้ย
อุ้ยน่ากลัวมากเลย
เป็นพุงนี่ครับ
ไม่ใช่
ผีเป็นพุง
เขาเรียกว่านอนเปิดพุงนะฮะเปิดเผยนะฮะ
แม่ที่ช็อกวันนี้เรา
นี่เป็นศพที่105นะฮะ
ศพที่เรา
ที่เจอสำหรับวันนี้นะฮะ
โดนกระทำนะครับโดนกระทำ คือ โดนฆ่าโดนข่มขืนฆ่าและลืมข่มขืนครับ
โอ้
นี่ครับ
แบบว่าใคร
จริงครับ
จะข่มขืนมันครับ
แล้ว พรุ่งนี้เจอกันครับใน Facebook ครับ
แม่ที่ช็อก
จบการรายงานเพียงนี้ครับ